มีคำถามด้านหน้านะครับ
คือ ถ้าใช้ในเด็กอะค่ะเห็นว่าต้อง6 ปีขึ้นแล้วก็20 กิโลแล้วทีเนี้ยเด็กเดี๋ยวนี้ค่ะน้ำหนักตัวเยอะถ้าเขายังไม่ถึง6 ปีแต่ว่าน้ำหนักถึง20 กิโลทานได้ไหมอะคะ
ค่ะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นข้อบ่งใช้ในต้องบอกแบบนี้ค่ะในเมืองไทยยังไม่ได้ approve ในอายุที่ต่ำกว่า 6 ปีแต่ว่าในหลายๆประเทศเนี่ย approve แล้วในอายุที่ต่ำกว่า 6 ปีนะคะApprove indication ในยุโรปเองเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็น 2 ขวบนะคะแล้วก็น้ำหนักมากกว่า 16 กิโล ขึ้นไปก็สามารถดูได้ทั้งสองอันนี้ค่ะว่าน้ำหนักด้วยแล้วก็อายุด้วยได้ทั้งคู่นะคะก็เป็นคำถามที่ดีค่ะหลานอายุยังไม่ถึงเลยค่ะเริ่มให้ใช้แล้วค่ะ คุมไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ก็จะรบกวนถามว่าแต่ถ้าเป็นเด็กที่อายุมากกว่า6 ปีแต่บังเอิญว่าน้ำหนักเยอะนะคะ น้ำหนักอาจจะประมาณ 40-50 กิโลเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็ตัวใหญ่เยอะไม่ทราบว่าควรที่จะใช้ในขนาด 10 มิลลิกรัมหรือว่า 20 มิลลิกรัมเท่าผู้ใหญ่ค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะถ้าตามข้อบ่งใช้อะเราก็ควรสตาร์ทที่ 10 มิลลิกรัมก่อนนะคะใน 6-11 ปีแต่ว่าในช่วงอายุเนี้ยก็อาจจะมี gap ค่ะถ้าเกิดว่าเราเอา
ขอบพระคุณมาก
อ่ะกล้องบริษัทกล้องบริษัท เอา อ่ะต่อบริษัทนี้ครับเชิญครับตากล้องมา อ่ะเข้าแถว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 ใครอยากสวยอยากหล่อเข้ากล้องเชิญครับอ่ะมองกล้องสมาคมก่อนครับ one two three อ่ะกล้องบริษัทครับ โอเค มา เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง ผู้การเชิญ มีเล่นไม่อยู่ก่อนนี่ มองกล้องมองกล้องมองใหญ่กล้องใหญ่
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ลดกระทุน200
สวัสดีครับ ไอ้ลูกนี่แม่งนิ่งๆเลยแม่งหลับตาไว้มองไม่เห็น